มาอีกรอบนึงเพื่อนๆ มาอีกรอบนึง น่าจะประมาณเอาแค่15 นาทีเนาะ อีกรอบนึงนะคะ วันนี้อากาศเหมือนฝนจะตก <coughs> 8 โมงเรายังไม่มีแดดเลย เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เด้อ มา15 นาทีนะคะทุกคน เมื่อกี้ก็ขึ้นไลฟ์ไปประมาณสัก 40 นาทีได้ เมื่อกี้นี้ ลงแล้วก็มาขึ้นใหม่ จะไลฟ์อีก 15 ถึง 20 นาทีให้มันครบชั่วโมงเนาะ รวมกับงวดที่แล้ว พี่ป้อม น้องลงไปรอบนึงแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไลฟ์ไปรอบนึงแล้วทีนี้ก็เลย ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่อีกรอบ สัก15 ถึง 20 นาทีก็พอ ให้มันครบชั่วโมงเนาะ สวัสดีครับคุณเต้น สวัสดีค่ะ สวัสดี เข้างานแล้วใช่ไหมอ่ะ เมื่อเช้านี้ก็ไลฟ์ไป ไม่น่าจะถึง40 นาทีอะ ลงแล้วก็ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่อีกรอบ ให้มันครบชั่วโมง <laughs> เอาวันละชั่วโมงต่อวัน ก็ไม่แน่ ใช่ ทำงานแล้ว โอเค ตามสบายเลย ตามสบายเลย <laughs> แล้วใจเอาวันละใจเปล่าครับ <laughs> เอาวันละใจก็พอน้อยๆ แต่นานๆอะไรเงี้ยเออ เอามาหมดไม่ได้หมดไม่ได้ต้องทีละน้อยทีละนิดทีละหน่อย มันจิบกาแฟค่อยๆจิบ ฝนตกแน่นอนนะวันเนี้ย ชัวร์ ฟ้ามืดมาแล้ว เออพี่ตัวเล็กไปไหนเนาะนี่พี่ตัวเล็ก พี่ตัวเล็กได้ยินแล้วฝากมาเด้อ ลงก่อนเด้อ เดี๋ยวก็บอกมันไม่เตือนน่ะพี่ไม่เห็นเลยว่าไลฟ์ ไม่จิบครับผมยกเลยแก้วเบียร์ เบียร์เขาไม่จิบหรอกเบียร์น่ะ ไวน์นุ่นเขาจิบไวน์ เบียร์นี่เขายกซดจริงๆ เหมือนกล้องไม่ชัดยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> ยายเทพ <laughs> น้องแตนคนขยันแถม สวัสดีค่ะยายเทพจำได้แล้ว สวัสดีค่ะ มาดูปลายายเทพนี้จากอากิมา หนีจากอากิมาเมื่อกี้นี่ มาดูจำได้ <chuckles> นั่นแหละ ต้องมาบ่อยๆเดี๋ยวเพื่อนลืม เห็นไหมมาบ่อยเพื่อนก็จำได้เห็นไหมเออ ข้อดีนะเนี่ย คือข้อดีนะเนี่ย มาบ่อยๆเพื่อนจะได้จำได้ ปลาหมอคางดำตีแม่นจ้า มีบ่แถวบ้านยายเทพมีบ่ เออยายเทพอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ไม่น่าจะมีถ้าทางภาคอีสาน อืมบ่จ้า ตอนนี้อัน ข่าวเขาออกหลายหลาย ที่ว่าป่าหมออันเนี่ย ข่าวออกเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งอะถ้าเราไปเบิ่งข่าวเกี่ยวกับอันนี้อะก็จะมาแบบรัวๆให้เราเบิ่งเลยเดะ หลายเกินแม่น อันมื้อวานน้องเบิ่งข่าวเขาไปอัน ปลาเนี่ยมันไปหลงอยู่ในไอ้อิหยังเกาะบึงมักกะสันอยู่กรุงเทพแหม บัดนี้มันน็อกน้ำตั่วมันเจอน้ำมันมึนน่ะน้ำมันเสียเนาะ เออน้ำมันเสียปลามันน็อกมันมึนมันน่ะ คนไปจับกันเต็มได้คนละสองกระสอบ กระสอบปุ๋ยอะเขาเจ้าตักเอาตักเอาแหมปลามันน็อกน้ำมันก็ลอยขึ้นมาเต็ม อันเขาเจ้าก็ตักใส่กระสอบปุ๋ย กำจัดยากใช่แม่นเพราะว่ามันแพร่พันธุ์เร็ว22มื้อคลอดอะ พอมันคลอดปุ๊บมันก็พร้อมที่จะ ออกไข่อีกอะ เดือนละเทื่อน่ะอืมเดือนละเทื่อมันก็คลอดแล้วอะ เชฟดังเอามาแปรอาหารเนาะ อยากจะลองชิมเหมือนกันแหละแต่ว่า จับไม่ได้ <chuckles> จับไม่ได้ อยากจะลองชิมเหมือนกันว่าเป็นยังไง โอ้วันนี้วันพระวันนี้วันพระ <chuckles> อยากลองกินปลาไอ้ แดดเดียวไหม ปลาหมอคางดำแดดเดียวนี่ไหม คือสิแซ่บเนาะกินกับส้มตำ <chuckles> อ่านกินอ่านกิน มันหลายเกินเนาะดูดิ ใช่หมดเลยนะยายเทพ ตรงริมคลองเนี่ยใช่หมดเลยนะเนี่ย ยาวไปนู่นนะใช่หมดเลย มันคงกินทุกสถานการณ์กินทน มันคงสิทนทุกสถานการณ์แม่น เขาอยู่ได้เทิงน้ำจืดน้ำกร่อย เขาอยู่ได้ น้ำทะเลนี่บ่แน่อาจจะได้คือกันแหละน้ำทะเลจะอยู่ได้อยู่ดอก มันอยู่น้ำกร่อยน้ำจืดน้ำทุกอย่างอย่างเงี้ยมันอยู่ได้เบิด มัน อยากมียอมายกเนาะ เอายอมาวางแล้วก็ยก โอ้คือจะได้หลาย เห็นไหม โอ้โห น้องสิไลจัก20 นาทียายเทพตามสบายเด้อ อีก10 นาที สวัสดีค่ะพี่บัวผันพาแซบสวัสดีค่ะ ใส่เข้มตากแดดพอกินได้แต่เนื้อมันแข็งใช่ไหม เราทอดกรอบไงพี่ป้อม ทอดกรอบเลย แดดเดียวทอดกรอบเลิฟสองขอบคุณค่ะพี่บัวผันขอบคุณค่ะ พี่ป้อมเพชร love ยัง กด love ยังกดเขาเรียกอะไรอะ กดโป้งยังโป้งขึ้นนะ <laughs> พี่ป้อมบอกว่าคุณบัวพันธ์สวัสดีครับ ดูปลาเหมือนเดิมนะปลาเยอะเหมือนเดิม ไม่รู้จะไล่อะไรไล่นี่แหละไล่ดูปลานี่แหละ อยู่ในบ้านก็ ไม่มีอะไรเนาะ พาเพื่อนมาดูปลาแล้วก็พูดคุยกันดีกว่า กดใจเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ พี่บัวพันธ์บอกว่าสวัสดีจ้าคุณป้อมปราการ พี่ป้อมฝากเพื่อนด้วย ตัวแทน ป้อมปราการเป็นตัวแทนนะไปกดติดตามพี่บัวพันธ์ให้หน่อย ปลาลายแท้จ้า แมนแมนปลาหมอคางดำจ้าพี่บัวพันธ์ ปลาลายคัก พี่ป้อมเพชรเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะตัวแทนให้หน่อย ตามพี่บัวพันธ์ให้หน่อย ได้ครับผมโอเคนะคะพี่บัวพันธ์เดี๋ยวให้แอดมินไปตามให้เนาะ นี่ตัวแทนนะคะ ที่เขาไปจับที่บึงมักกะสันน่ะ โอ้โหมีแต่ตัวแบบ เอฟเอฟเลยอ่ะตัวใหญ่มากๆโหสุดยอด คือเขาไปจับเอาปลามันนอกน้ำพี่บัวผัน มันนอกน้ำที่นี่เขาไปจับใส่กระสอบโอ้โห เอาตะกร้านี่แหละตะกร้าในครัวเรานี่แหละไปตักเอาตักเอาไหม ป้าดสะอ่อนแห้ง อันนักข่าวก็ไปถามว่าอันเอาปลาไปเฮ็ดอีหยัง ว่าอันเอาไปแจกคนแถวบ้านนั่นแหละบางคนก็ว่าเอาไปแจกแถวบ้านบางคนก็เอาไปปรุงอาหารก็ได้ว่าซั่น แต่บ่รู้ว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะรสชาติเนาะ แต่ว่านี่มันไซส์เล็ก ที่มันนอกน้ำน่ะโอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆ อย่างปลานิลน่ะปลานิลบ้านเราเลยแหละตัวใหญ่ๆเลยแหละ ตักใส่กระสอบตักเอาตักเอาโอ้สะอ่อน ปลามันนอกน้ำมันมาเจอน้ำคลองกรุงเทพ <laughs> เจอน้ำคลองกรุงเทพปลานอกเลยลอยเต็ม ที่แรกแรกๆเลยอ่ะเขาไม่รู้นะว่า ปลาตัวปลาไอหมอคางดำนี่มันจะอยู่ในนั้นอยู่ในคลองนั้นแล้วทีนี้ เขาบอกว่า เขาทำอะไรนี่แหละเขาบอกว่าเตรียมพร้อมที่จะ รับน้ำที่จะไหลเข้ามาอะไรเงี้ย ทีนี้น้ำมันก็เลยลดลงไปแล้วเขาก็เลยเห็นทีนี้ เขาก็เลยเห็นปลาเต็ม สวัสดีค่ะคุณอนุชิตสวัสดีค่ะ ใส่ประแจก่อนนะคะ <coughs> ถ้าเป็นบ้านหลักเราก็ไม่กล้าที่จะใส่เนาะนี่เป็นบ้านดันเราก็เลยใส่ประแจให้เนาะ แต่สะอ่อนแท้ ใช่มันเยอะมาก นี่ กลุ่มนี้กระจุกนี้เลย ดู ทุกคนดำพรึบ ตรงนี้แห้งร้ายนี่พี่บัวพันธุ์ ดูดิ ปลาตรงนี้มันเยอะมันดูแล้วเหมือนน้ำเป็นสีดำเนาะ แต่น้ำไม่ใช่เป็นสีดำนะ ปลา มันเป็นปลาทั้งนั้นเลย พี่บัวพันธุ์บอกว่าสวัสดีจ้าคุณอนุชิต เนาะแต่สะอ่อนเนาะ รอปลา แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงปลานะมันเล่นน้ำน่ะ เสียงยิบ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  เสียงมันดังเลยนะได้ยินเสียงเลยแหละ ดูดำปื้อเลยไหม <laughs> เห็นแล้วขนลุกเนาะ เยอะเกิน สวัสดีทุกท่านครับนะคะ จากพี่ป้อมเพชรนะคะ เยอะแยะมากมาย เขาจะอยู่ตรงริมคลองอย่างนี้แหละ สวัสดีครับคุณป้อมเพชรและทุกๆท่านครับนะคะ จากพี่อนุชิตนะคะ ขอเรียกพี่แล้วกันเนาะ เรียกพี่แล้วกัน เรียกพี่อนุชิตเนาะ เขาจะจับกลุ่มกันเป็นก้อนอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ป้อมเพชรบอกว่าคุณบัวพันธ์สวัสดีครับ พี่ป้อมเพชรก็มองมองมองตาแป๋วเลยนะ เดี๋ยวอีก 5 นาที 5 นาที 6 นาทีนะคะ <coughs> 5 นาที 6 นาทีเนาะเราก็ลงแล้วนะ รู้สึกว่าจะมีเสียงเรือ ใช่หรือเปล่า เออ วันนี้ไม่มีเด็กน้อยมาเนาะ ทุกทีก็จะมีเด็กน้อยนั่งเรือมาเมื่อวานนี้ วันนี้วันหยุด วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ น้ำนี่ดำเลยเนาะ ทำให้น้ำดำเลยเนาะ เพี้ยน เพี้ยนลงแล้วเหรอเพี้ยน เดี๋ยวฉันไล่อีก5-6 นาทีฉันก็ลงแล้ว ฉันจะไปหาเพี้ยน คุณอากิสวัสดีครับ อีก2 นาทีนะคะทุกคนขอบคุณพี่บัวผันพี่ป้อมเพชรอากินะคะยายเทพนะคะ เดี๋ยวก็ลงแล้ว ดูสถานการณ์ก่อนอาจจะตอนเย็นอาจจะขึ้นร้องเพลง ดูแบตโทรศัพท์ก่อน อากิบอกว่าสวัสดีค่ะ ทุกท่านอากิลงยัง หนูทำปลาเสร็จหรือยัง ลงแล้วโอ้ทำปลาเสร็จแล้วใช่ไหม โอเคครบ20 นาทีฝ้าวไปใส่ เอา ฉันก็จะลงแล้วตัวฉันไล่ครั้งที่สองแล้วนะเนี่ย ครั้งแรกฉันก็ไล่ไป เกือบ40 นาทีอ่ะ อันนี้ฉันขึ้นรอบสองนะเนี่ย ขึ้นรอบสอง อากิฉันถ่ายคลิปปลานี่แหละไปลงบ้านจัสมินน่ะ ยอดวิวตอนนี้ตก500กว่าวิวแล้วอะเยอะมากๆคลิปยาวนะ ก็ไม่ยาวเท่าไหร่หรอก2 นาทีกว่า ฉันเอาไปลงให้จัสมินเขาอะ ยอดวิว500เออใช่ ขึ้นเรื่อยๆเลยนะยังไม่ถึง1 วันเลยยังไม่ครบวันเลยนะ เออ บ้านหลักเขาอะ500กว่าบอกโอ้โหสะอ่อนคัก <chuckles> เราก็ถ่ายปลานี่แหละถ่ายปลาเนี่ยไปลงให้เขา เขาไม่ลงคลิปสักทีเนาะเราก็ไปดูแลให้ เดี๋ยวบ้านเขามันจะ ถ้าไม่มีเคลื่อนไหวเดี๋ยวเขาจะตัดโฆษณาเอา เราก็บอกว่าเอาเมลมาเดี๋ยวหาคลิปลงให้ เขาก็เลยเอาเมลเอาอะไรให้เราเราก็เลยไปลงให้เขา นี่แหละถ่ายปลาหมอนี่แหละ ถ่ายคลิปปลาหมอนี่แหละ มีแต่คนนอกไปดูนะ คนเพื่อนเพื่อน YouTube ไม่มีใครเข้าไปนะ เราดูแล้วมันไม่มีคอมเมนต์ของเพื่อนเพื่อนน่ะ มีแต่คอมเมนต์คนนอก ป้าป้าบัดนี้เฮาอากิบ๊ายบาย ยกมือบ๊ายบายได้ค่ะทุกคนอนุญาตให้ยกมือ <laughs> อนุญาตให้ยกมือได้บ๊ายบายพี่ป้อมอากิยายเทพบ๊ายบายเด้อบ่บ๊ายบายบ่ลงเด้อเออบ่บ๊ายบายบ่ลงเด้อเอา <laughs> แสดงว่าอยากดูปลากันอยู่ใช่ไหมปลาก็ตัวเดิมๆนี่แหละแบบเดิมๆเออเมื่อเช้าเนี่ยพี่ป้อมเพชรหนูเอาไอ้ที่ตักยุงมาเอ้ยที่ช้อนยุงอ่ะที่ตักยุงอ่ะทีนี้จะมาจ่อตรงริมคลองเนี่ยแต่ไม้มันไม่ถึงแล้วก็ปีนลงไปไปตักไม่ทันมันหรอกมันเร็วปลานี่มันเร็วมากตักไม่ทันมันนู่นที่ตักยุงยังวางอยู่นู่นนะอยู่โต๊ะนู่นนะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายอากิอากิฉันไปแล้วนะนี่พี่ปอมเพชรบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายตอนเย็นไม่แน่อาจจะมีร้องเพลงดูก่อนดูแบตโทรศัพท์เครื่องนั้นก่อนบ๊ายบายจ้า